สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำกระเทียมดองนะครับ กระเทียมดอง กระเทียมสดนะครับไม่ได้กระเทียมแห้ง แดงดองเป็นหัวหัวเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดดองสดๆอย่างนี้เลย ตัดให้เหลือนิดนึงนะครับ นี่นะครับให้เหลือประมาณนี้ครับ ดองไว้สักเดือนหนึ่งค่อยมากินครับ ครับนี่ก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับปอกนี่ก็ปอกเปียกนะครับ ปอกเปียกออกนิดนึงนะครับจะได้ดองจะได้อร่อยครับเขาจะได้ เป็นไว ถ้าไม่ปอกไม่เอาเปียกออกเขาเขาจะนานกว่าจะ น้ำเกลือน้ำน้ำตาลจะเข้าถึงนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้กระเทียมมามาสดๆเลยนะครับ นี่ครับกระเทียมสดๆเลย อันนี้กระเทียม เอามาจาก แม่ค้านะครับซื้อมา ซื้อมากิโลหนึ่งครับ ปอกออกอย่างนี้เลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็ปอกเสร็จแล้วนะครับปอกกระเทียม เสร็จแล้วก็จะ เอาน้ำเย็นมา มาล้างสักหน่อยนะครับมาน็อก ให้ให้กระเทียมมัน มันสดสดขึ้นมาครับจากกระเทียม แห้งๆนี่ก็ เอาน้ำเย็นใส่สักสักแป๊บหนึ่งก็เทน้ำทิ้งนะครับ น้ำเย็นๆนะครับดูกระเทียมมันสดสดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ ห้านาทีครับห้านาทีเสร็จก็เทน้ำน้ำทิ้งเลยนะครับ เทน้ำทิ้งเลย น้ำหมดนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาไปไปใส่โหล โหลดองเลยครับทีนี้ ให้เขาแห้งแล้วก็ไปใส่โหลดองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าสักสองแก้วนะครับ สองแก้วพูนๆเลยครับ สองแก้วทีนี้น้ำตาล เปิดไฟสักหน่อยครับ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็ นี่นะครับ สักครึ่งแก้วก็พอครับน้ำส้มสายชู นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ กะเอาเลยนะครับ กะว่า กะว่าครึ่งแก้วนะครับน้ำตาลทราย นี่ครับอันอันอันนี้ยังไม่ไม่ถึงครึ่งแก้ว ต้องการความหวานทักหน่อยครับกระเทียมมันจะได้อร่อย นี่ครับครึ่งแก้วเลยมันหวานเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเอาลงเลยครับทีนี้ ไฟอ่อนๆทักหน่อยนะครับไม่ต้องแรง ล้างแก้วเลยนะครับน้ำตาลอยู่ที่อยู่ใน ต้อง นี่นะครับ ต้มน้ำตาลไว้สักสักสิบนาทีนะครับ ไฟอ่อนๆครับ อยู่ในนี้ก็มีน้ำส้มสายชูครึ่งแก้ว นี่นะครับครึ่งแก้ว ครึ่งแก้วประมาณนี้นะครับ น้ำส้มสายชู ครึ่งแก้วแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลก็ครึ่งแก้วเหมือนกัน ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นเกลือ เกลือ ใส่มากไม่ได้ครับใส่น้อยก็ไม่พอดี ต้องเอาเกลือมาใส่สักหน่อยนะครับ ยายเกลืออยู่ไหนให้ยาย ครับนี่ก็น้ำเดือดแล้วนะครับ ขาดไม่ได้ก็เป็นนี้นะครับเกลือ เกลือก็ใส่ครึ่งประมาณครึ่งแก้วนะครับ ใส่มากไม่ได้นะครับเดี๋ยวเค็ม ครับเดี๋ยวนี้ทีนี้ก็ปิดไว้สักหน่อยนะครับปิดไว้ให้ ให้เขาเย็นแล้วก็เอาไปลง ลงโถ ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะให้ ให้น้ำเขาเย็นแล้วก็เอาไปลงโถใส่กระเทียมดองนะครับ ครับนี่ก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ นี่ก็ หลังจากน้ำกระเทียมดองไปล้างมา ก็ใส่โถเลยครับ ใส่เลยครับ ใส่เร็วๆเลยครับเนี่ย ใส่เต็มโถเลยครับ นี่กระเทียมดองกระเทียมกระเทียมนี่ซื้อมากิโลหนึ่งนะครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อมาก็ ใส่ ใส่น้ำนี่นะครับน้ำเกลือ อันนี้มีน้ำเกลือน้ำตาล น้ำส้มสายชู เทลงไปเลยครับเข้าเย็นแล้ว เต็ม เต็มพอดีเลยครับนี่ครับ เต็มพอดีเลย เสร็จแล้วก็อันนี้อีกครับขาดนี้ไม่ได้ ถ้าขาดนี้ก็ไม่อร่อยครับ น้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้ง สามช้อนนะครับ สามช้อนโต๊ะพูนๆเลยครับ สามช้อนพูนๆเลย หนึ่งสอง อีกช้อนหนึ่งครับ พูนๆเลยครับ อันแค่นี้ก็เสร็จครับ อันนี้ก็ ดองไว้สักเดือนหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าถ้าดองไว้เดือนหนึ่งน้ำเขาจะออกแดงๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใสๆอยู่ครับนี่ครับ ใสๆอยู่ ถ้าครบหนึ่งเดือนรับรองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าครบหนึ่งเดือนจะ ถ่ายมาให้ดูอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่ชมผู้ชมท่านใดเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ